สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นชีพจรลงล้ออีกแล้วนะคะ เราก็จะไปไปไหนดีนะ ไปเยี่ยนช้อปปิ้งนะคะ ไปในเมืองนะคะ เราจะไปสำรวจเอ่อตลาดรถนะ <laughs> เราจะไปดูรถนะคะ รถให้คุณพ่อบ้านนะคะ ไปสำรวจรถนะคะ ดูถนนหนทางตอนนี้ โอ้ย หิมะไม่ตกแล้วนะคะ ถนนเป็นไงมั่งละโอ้ยสวยงาม ถนนสวีเดนเนาะดูสิสวยเนาะสวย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 ตรงเนี้ย ทางลาดชันสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะเรามาถึงแล้วนะคะที่เราจะมาดูรถนะคะรถรถว่าแต่นั้น
Jag tror han åkte. I luften.
อ๋อ นี่นะคะ คอมุก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ Thank you so much. ฮอก
Många Volvo.
เป็นรถมือสองนะคะ โอ้มีแต่วอลโวนะคะวอลโว Gillar inte Volvo.
Jo, jättebra.
Stora ที่รัก เราก็พาเดินเลาะดูก่อนนะอุ้ยมินิคูเปอร์อุ้ยโยโย่ยโอ้มินิมินิน้อย ดูสีสีนี้สวยสวย สีฟ้าสวยมากเลยค่ะดู น่าจะเป็นเกียร์ เกียร์กระปุกแน่เลยดูก่อนดูก่อน อุ้ย jättefin färg อ่าฮะเกียร์ manual
Mm.
เกียร์ manual ไม่น่าถึงถูกนะคะ แต่สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ดูใหม่ด้วย อยากดูราคาไหมคะ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย ส่งเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าครูเนอร์นะคะ ต่อเดือนนะคะ คันนู้นก็มินิคูเปอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้ก็สวย แต่สีสีไม่ได้ออกขาวนะคะ ออกเป็นครีมครีม แสนห้าประมาณแสนห้าส่งประมาณสองพันสองโอ้ย สวยอยู่เนาะ อุ้ยสวยด้วย สี่ประตูแต่ว่าเป็น เป็นเกียร์ไอ้นี่นะคะ เกียร์ manual นะคะ คันใหญ่กว่ารถของเรา เดี๋ยวเราไปดูคันอื่น คันนี้ก็สวยดูดิวอนโว วอนโวคันเบลเลอร์เต๋อเบลเลอร์เบเต๋อเลย อุ้ยเบาะก็สวย ที่รักได้ฟีน ฮัลโหล
Vad kostar det?
Vet inte ถามว่าราคาเท่าไหร่สวยๆแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว อันนี้รถเบนซ์นะคะ รถเบนซ์คันนี้อยู่ที่แสนห้า เป็นเกียร์อะไรเอ่ย เรากำลังมองหาเกียร์ เกียร์ออโต้อยู่นะคะ นี่ก็สวยเนี่ย ไม่แพงนะเนี่ยแสนห้าเนี่ย ดูดูรถเบนซ์คันนี้ดูสิ ดีมากเลยค่ะ อุ้ยอยากได้อยากได้ เกียร์เขาอยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์เขาอยู่ตรงนี้ นี่ ปกติเราจะมีเกียร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาไม่ใช่เป็นเกียร์นะคะ ตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำอะไรเงี้ย อุ้ย ดีจังเลยดูสิ อยากได้อยากได้อยากได้ Lampa jättebra อุ้ยมีแต่รถคันสวยๆ ดูสิ สีแดงคันนี้ก็แจ่มแจ่มเนาะ ดูนี่ Volkswagen นะคะ มีแต่คันงามๆ ดูสิ อุ้ยคันนี้สองแสนกว่า คันเบลเลอร์เบเตอร์เลย นี่ Volkswagen คันนี้ก็สวย นี่คันนี้สวยนะคะเนี่ย ดูก่อนนะคะว่าเกียร์อะไร อืม เกียร์ manual ด้วยอ่ะ ราคาเท่าไหร่หนูพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองแสนกว่า อุ้ย แต่สวยมากเลยอ่ะ สีก็สวย เบาะก็งามดูสิข้างใน อุ้ยโดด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  อันนี้อะไรเปอร์โย รถ รถร้านเขาเยอะมากเลยนะคะ ดูเด็ดแทบจะเดินแทรกไปไม่ได้เลย คันนี้ Volkswagen สีขาว คันใหญ่มากเลย แสนแปด หนึ่งแสนแปด เป็นเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้ อือหือ สวยด้วยอ่ะ ดู ดูลวดลายของเขาดูเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวเราเดินไปดูคันอื่นดีกว่า ขอให้ได้ชื่นชมเนาะ <laughs> ชื่นชมไว้ก่อน อันนี้ก็ Volkswagen ค่ะ Volkswagen เดี๋ยวนี้ รถที่สวีเดนส่วนมากเขาจะนิยมเกียร์ออโต้นะคะ เพราะว่า เกียร์ออโต้นะคะ ช่วยในการลดอุบัติเหตุนะคะ นี่มีในข้อสอบของของไอ้นี่ด้วยนะ การขับขี่ในประเทศสวีเดนด้วยนะคะ เขาถามว่าทำไมคนถึง นิยมขับเกียร์ออโตมอตนะคะ เขาบอกว่าเป็นเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุนะคะ ท่านท่านทั้งหลาย อุ้ยสวยงามมากๆ เดินไม่หวาดไม่ไหว นี่สังเกตได้เลยส่วนมากจะเป็นเกียร์ ออโต้แต่อันนี้เป็นเกียร์ออโตมอต แล้วเป็นเกียร์ไอเกียร์เกียร์กระปุก เกียร์ manual เยอะมากเลย คันนี้ก็สวย คันนี้เป็นออดี้ ออดี้ ออดี้ แสน แสนเก้า สองแสน ข้างในสวยหรูเลยนะคะพี่น้องค่ะ ส่งเดือนละสองพันแปด สองพันแปดค่ะ สองพันแปด นี่รถเบนซ์นะคะ รถเบนซ์ Mercedes-Benz คันนี้ดูก่อนว่าเป็น อุ้ยเบาะสวย เนี่ยสวย อันนี้คันนี้ก็สวยนะคะ ออโตมอต ราคาเท่าไหร่ดูก่อน ดูก่อนดูก่อนดูก่อน แสนหก อุ้ยโอเคอยู่นะ สีก็สวย แสนหกส่งเดือนละสองพันสามนี่นี่นี่ดูนี่ นี่ อืมคันนี้ก็สวยนะคะแสนหกเอง